สวัสดีครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือบัตรคนจนนะครับ จ่ายอะไรบ้างนะครับ ก็คือว่าตอนนี้จะเป็นการอัปเดตล่าสุดแล้วครับผมก็คือว่า ทุกวันที่1นะครับของเดือนนะครับ ก็จะได้คนละ 200 ถึง 300 บาทต่อเดือนนะครับ ทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ผมจะได้วันที่1ครับ แล้วก็ลำดับถัดมาครับ ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับ100 บาทต่อ 3 เดือนนะครับผมตรงนี้ก็คือกรกฎานะครับถึงกันยายนนะครับ 2565 นะครับผมแล้วก็ จะได้ค่าบขสนะครับ ตรงนี้ก็ 500 บาทต่อเดือนครับ ตัวต่อมาครับรถไฟ 500 บาทต่อเดือนนะครับผมแล้วก็ตัวต่อมาครับ รถไฟ MRT นะครับ BTS แล้วก็ Airport Link นะครับหรือรถเมล์นะครับขสมกครับ500 บาทต่อเดือนนั่นเองครับผม ตรงส่วนนี้ก็คือหมายเหตุก็คือครับ ถอนเป็นเงินสดไม่ได้นะครับ และไม่สะสมในเดือนถัดไปด้วยครับผมก็คือว่าต้องใช้ให้หมดนะครับผมอันนี้จะเป็นของทุกวันที่ 1 ของเดือนนะครับ แล้วก็ทุกวันที่ 15 ของเดือนนะครับ เราไปดูกันครับ ก็จะเป็นเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุนะครับ ที่มีรายได้น้อยนะครับผม ตรงส่วนนี้ก็ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนนะครับ เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับผมก็นี้ก็จะคือจะได้เงินสูงอายุก็คือ 50 บาทถึง 100 บาทนะครับต่อเดือนนะครับผมโดยว่าผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2514 นะครับถึงกรกฎาคม 2565 นะครับก็คือจะได้รับเงินเข้าบัตรในเดือนเมษายนนะครับถึงกันยายน 2565 นะครับผม แล้วก็ดูตรงหมายเหตุนะครับ ถอนเป็นเงินสดได้ครับ แล้วก็สะสมในเดือนถัดไปได้นะครับผมตรงส่วนนี้จะออกทุกวันที่ 15 ของเดือนนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาครับ ก็คือทุกวันที่ 18 ของเดือนนะครับ ก็คือว่าจะคืนเงินค่าไฟนะครับ ตรงนี้ก็คือไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนนะครับ ต่อเดือนนั่นเองนะครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับนะครับ ก็คือว่าคืนเงินค่าน้ำประปานะครับ จะไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับผม แล้วก็ สำหรับผู้ถือบัตรนะครับ ที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือนนะครับ จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทนะครับ แล้วก็ส่วนที่เกินจาก 100 บาทนะครับ ผู้ถือบัตรก็เป็นผู้ชำระเองนะครับผม แล้วก็ดูตรงหมายเหตุครับก็คือว่าถอนเป็นเงินสดได้นะครับ แล้วก็สะสมในเดือนถัดไปได้เช่นกันนะครับผมตรงส่วนนี้จะเป็นทุกวันที่ 8 ของเดือนนะครับ แล้วก็ลำดับถัดมาครับ จะเป็นทุกวันที่ 22 นะครับ 22 ของเดือนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนนะครับ ก็คือว่าสำหรับผู้ถือบัตรที่มี บัตรประจำตัวคนพิการแล้วครับ แล้วก็ได้รับเงินเบี้ยความพิการนะครับ ตรงนี้ก็ คือจะได้รับ เงิน 200 บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับผม แล้วก็ ตรงส่วนนี้ก็จะถอนเป็นเงินสดได้นะครับ แล้วก็สะสมในเดือนถัดไปได้นั่นเองนะครับผม ตรงส่วนนี้ก็จะเป็น เงินที่ออกแต่ละเดือนนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น 4 รอบด้วยกันนะครับผม วันที่ 1 วันที่ 15 18 แล้วก็ 22 นะครับผม ตรงคลิปนี้ก็มาแจ้งการอัปเดตกันนะครับผม ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจกันครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ